สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่nubtangกับน้องnichaจะมากินขนมหวานนะคะ
แล้วก็โรยด้วยอันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะมีกล้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะ มาดูกันว่าจะเข้ากันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้เราจะค่อยจิ้มนะคะ
อันนี้ก็คือขนมหวาน
แกะกันเลย
แกะกันเลยค่ะ
แกะได้ไหม
พี่น้อยอยากลองชิมอันนี้ก่อน
โอเคได้ อ๋อ มันเป็นถ้วย
เออ
ว้าว หอมไหมอ่ะ กล้วยหอมหรือเปล่า น้องnichaลองชิมดูนะ
โอเค
เอาหยิบเลย
อร่อยค่ะ
มาดูกัน จะจิ้มยังไงเนี่ย กลัวตกจังเลย
หยิบเหมือนน้องก็ได้
อร่อย
ไม่จะตก
มันเป็นกล้วยกับโยเกิร์ตนะคะทุกคน
แล้วก็ขนมตาลพี่หยิบเอาก็ได้
ไม่เอาใช้ช้อนดีกว่ากินอันนี้ก่อนใช่ไหม
อร่อยค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้ง
โอ้ใหญ่ๆเลยทุกคนค่ะ ไม่ใช่กินกัน
ค่ะลูกกิ้ง
จิ้มลงไปเลย
อร่อยนะ
อันนี้อร่อยมาก ก็มีด้วยอร่อย
โอ้
ว้าว
น้องสาวบ้านเราเคยกินจำได้ว่าเราเคยกินแล้วอ่ะเคยกินเนี้ยนั่นคือซีเรียล
ใช่เหรอ
ใช่
มันติดกัน ซีเรียลนี่มันจะเยอะกว่ากล้วย ไม่จิ้มดีกว่า
จิ้มแล้วก็จิ้ม
<laughs> ไม่ได้กินไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ตกตกมันบินกินใหม่กินใหม่
ดิ้นเนาะ
กินใหม่ มันจะใส่ซอส ใส่เยอะเลย
โอ้ย
หวาน
ตอนนั้นเรากินกล้วยกับโยเกิร์ต ตอนนี้เรามาเอาท็อปปิ้งมากินกับโยเกิร์ต
กินกันเลย
เอาเนื้อมาหมอกินกัน วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย พี่รับน้องนี้